สองศูนย์ครับจากแฟรงค์แลมพาร์ดครับ โอ้โห นี่แหละครับเครื่องหมายการค้าของแลมพาร์ดเลยครับ ยุคนั้นนี่ยิงไปสองร้อยประตูเลยนะครับในตำแหน่งมิดฟิลด์นะครับไม่น่าเชื่อครับแลมพาร์ด นี่ครับโชว์ให้เห็นเลยครับ เป็นโค้ชเชลซีในปัจจุบันนะครับแลมพาร์ดครับ โอ้โหดูครับ จังหวะโบซิงวาอีกแล้วครับจ่ายมาครับ แฟรงค์แลมพาร์ดทำชิ่งกับ มาต้านะครับโอ้โหแล้วยิงเข้าไปเลยครับ ดูอีกทีครับช้าๆชัดๆครับลูกยิงของแฟรงค์แลมพาร์ด โอ้โหวาวเดสพยายามบินแล้วนะครับไม่ทันครับแลมพาร์ดครับ ตูต่อศูนย์ครับจากหัวแตงไทยครับเทอรี่อองลี่ โอ้โหเซ็งเลยครับวิกตอร์บาเดส โอ้ยิงสวยจริงๆครับจังหวะนี้ใครว่าสวยขอคนละหนึ่งไลค์เลยครับลูกยิงของเทอรี่อองลีครับ นักเตะหัวแตงไทยครับฉายาสมัยก่อนครับ ดูครับเทอรี่เข้าขวาโค้งโค้งโอ้โหตามสูตรโรงเรียนจีนเลยครับจังหวะนี้ ดูครับบอลมาจากลุงเบิกนะครับคุณลุงครับให้มาที่คุณน้าอองลีครับ ควบเข้าให้ครับโอ้โห เทอรี่อองลีครับ โอ้โหแล้วดูท่าดีใจครับไม่ยังกวนครับ โอ้โหดูครับ นี่ครับฟรีคิกแล้วย้อยเข้าสามเหลี่ยมไปเลยครับจังหวะนี้ครับ บอลมัน น้ำหนักทิศทางนี่พอดีเลยครับโอ้โหเด็กยาไม่ถึงครับจังหวะนี้ ใครว่าสวยขอคนละหนึ่งไลค์เลยครับลูกนี้ครับ เจมส์วอร์ดพราว สองศูนย์ครับจากริยัดมาเลส โอ้โหจังหวะเข้าทำของซิตี้จังหวะนี้สวยงามมากครับ ใครว่าสวยขอคนละหนึ่งไลค์เลยครับดูครับยกมาแล้วมาเลสพักอกเอียงเข้าไปครับโอ้โห ดูครับเอียงตัวแล้วใส่เต็มข้อเลยครับริยัดมาเลสเสียบตะข่ายเข้าไปเลยครับจังหวะนี้ครับ โอ้โหเป๊ปกวาร์ดิโอลาสะใจเลยครับ ริยัดมาเลสครับ เดี๋ยวเนวเมสซี่ยกมาเดี๋ยวเดียโก้มาราโดน่าพักอกแปรเข้าไปนิ่มๆเลยครับโอ้โห ดูอีกทีช้าๆชัดๆครับ ต้องชมเมสซี่นะครับยกมาแล้วมาราโดน่าพักอกบอลแรกครับแล้วแปรเข้าไปครับโอ้โห เดียโก้มาราโดน่าครับ